อุ๊ย ไปเดินเล่นหน้าบ้านไหมลูก
อยากไปเดินเล่นด้วย กูกีหนูอยากไปเดินเล่นด้วย
หา หนูต้องกลับแล้ว
กูกีพวกเราไปเดินเล่น
ไม่ใช่หนูต้องกลับบ้านแล้วลูกเขาจะเดินเล่นตอนเรากลับบ้านเนี่ยแหละป่ะ
<laughs> ทำอะไร น้องยิ้มน้องแค่ไม่รู้ลูกน้องแค่อยากรู้ว่า หนูกินอมอะไรอยู่ พ่อขออมทีได้ไหม ได้ไหมพี่ธีพี่ธีพี่ธี พ่อขออมทีหนึ่งได้ไหม พ่ออยากรู้ว่ารสชาติเป็นไง ได้ไหมครับได้ไหม พ่ออมทีได้ไหม พี่ธี พี่ธี ขออมหน่อยได้ไหมอ่ะน้องพีให้พ่ออมแล้วนะทีหนึ่ง อันนี้รสอะไรอ่ะพ่ออยากอม อันนี้รสอะไรครับ
สตรอเบอรี่
จริงเหรอขออมหน่อยได้ไหม อุ้ย ให้พ่อเหรอ อร่อยนะเนี่ย อ่ะ
เหมือนกันเหรอ
โอเคโอเคลูก อร่อยมาก อย่าให้คนอื่นนะให้พ่อได้เท่านั้นนะโอเค
อ่ะฮะ
อุ๊ยทำไมดาวขึ้น พรวดพลาดมีใครมาให้ส่งดาวมาให้เยอะ คุณพรหมพรส่งดาวมา10ดวง คุณปั๊บป้าฟุก ส่งมา1,000 ดวงนี่ไง แล้วมาส่งดาวให้เด็กๆ FC พิธี อ้าวหนูเคี้ยวแล้วเหรอก็หมดแล้วสิครับ
นี่ก็เคี้ยวแล้ว
น้ำพีก็เคี้ยวแล้วเหรอ งำ อร่อยไหม ไอ้วา อัญญา อัญญา ไอ้วา อุ๊บ
ของพ่อเป็นสีอะไร
หืม อะไรลูก
พ่อสีอะไร
อะไรอ่ะ
พ่อสีอะไร
ผมเหรอ ผมสี ทองไหม
ผมพ่อสี
สีน้ำตาลอ้ายไม่เอาไม่เอา <laughs> เราไม่เอาแคนดี้จิ้มหัวคนอื่น
เอ้ย
ขอจะจัดการเลย
ฮ่าจัดการได้ไหม
ได้โดนแน่
ได้
จัดการหนูแน่